นะ
เกาะลอย
ทางเลี้ยวเกาะลอยพี่น้องเกาะลอยชลบุรีนี่เนี่ยอาคารคอลิกหัตถเยซูเจ้า นี่เตรียมเลี้ยวเลยเนี่ยเมืองปลายเลยพี่น้องเลยเมืองปลายเลย นี่ปลายมันคือไก่เลยเห็นเลย เนี่ยเมืองปลายเลย โรงแรมสองอันเนี่ย
มันเด้อร้าน
ตรงคำมุมอะไรมุมอะไรอร่อยอะไรมึงอร่อยแท้มุมแจแจแซ่บ รถก็หลายหลายวันนี้วันหยุด เลี้ยวเข้าไปเลยพี่น้อง เลี้ยวไปเลยโอ้ยรถก็หลายแห่งเลย เดินได้ไหม รถเขาทั้งรถออกพี่น้อง ออกไปก็หลายออกมากก็หลายวันหยุด ศรีราชาโรงเรียนศรีราชา โรงเรียนศรีราชา ไปครับ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ วนเวียนเลยพี่น้องเลยวนเวียนเลย ช่วงนี้บ่
เออ
ทางเข้าไปพี่น้อง หมุนทางเข้าไปเป็นสะพานเข้าไปเนี่ย โอ้ยวัดอือเลยพี่น้องโอ้โหงามเลยเนี่ยงาม มันจะได้จอดด้วยพี่น้องอยู่วันย่างเข้าไปบ่พี่น้อง <laughs> ลองก่อนเด้อ ลองไงมันมีจะมีหมองจอดรถบ่ข้างใน
สะพานนี่ยังบอก
โอ้โหแล้วฝรั่งเห็นตัวแนวว่างเลย
แต่ก็มีคนย่างอยู่เดิ เห็นนี่นายน่ะยืนเสยผมอยู่
วันหยุดเนี่ย นักท่องเที่ยวเต็มเลยพี่น้อง มีหมู่เที่ยวหลายแห่งเลย เดี๋ยวงอว่ามีหมู่เลยพี่น้องนะหมู่เต็มเลย หมู่เที่ยวเลยพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง มีหม่องจอดรถไทยบ่เนี่ย วนข้างในมันเป็นยังไง ไปใส่กันจะขับไปคน
วนหาหม้องจอด
รถเต็มเลย
วนหาหม้องจอด
เอาจอดแท่นตรงนี้วะ
สิมารอจั่งใดคนท่าข้างหลังอยู่ นี่เขาวนหาหม้องจอดแม่นบ่เนี่ย วนหาหม้องจอดบ่ บ่
อันนี้มันสุดแล้วบ่นี่สุดก่อนแล้วบ่เนี่ย
รีบๆ ไปใส่ฟัง
ลองไปเบิ่งในเบิ่งก่อน เคยมาพี่น้องลองไปเบิ่งในเบิ่งเด้อ ไปดูกันว่าจะเป็นจังได ถอยบ่ได้ก็ถอยออกมานั่นตัวมันสิมีหยัง
นี่เดี๋ยวพอ เนี่ย
จักบาท รถยนต์มอไซค์
ท่าเรือเหรอ ท่าเรือเหรอ
ตอนนี้บ่ได้บ่
นี่
เป็นท่าเรือ เรือเต็มเลยพี่น้อง ปลาโลมาปลาฉลามเต็มเลย เรือทหารก็มีพี่น้อง น่าจะจอดอยู่เลยวะ